こんにちはครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by Nobita นะครับ วันนี้วันที่เราเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ วันนี้พี่โนบิตะอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักภาคอีสาน วารินชำราบหาง่ายครับ โชว์รูมจะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนเลี่ยงเมือง เยื้องๆกับ Toyota Deluxe สาขาวารินนะครับ วันนี้พี่โนบิตะอยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 ตัว Cab 4 Hi-Lander 1.9 Z เกียร์ธรรมดา ราคาจัดจำหน่ายนะครับ 892,000 บาทนะครับ นี่ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะเป็น 899,000 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าขายดีแล้วก็คุ้มๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวรถนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ พอดีว่ารถมันเพิ่งลงนะครับ มาดูกันครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ เหมือนกับเกรดอื่นๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับบ่งบอกค่า CO2 นะครับใน รุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นี้นะครับ ค่า CO2 ต่ำเพียง 174 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ และต่อมานะครับ อัตราการประหยัดนะครับอยู่ที่ 6.6 ลิตรต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าเราขับขี่น้องเขาในสภาวะ ในเมืองนะครับ อยู่ที่ 8.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าเราขับขี่น้องเขาในสภาวะนอกเมืองนะครับ 5.6 ลิตรต่อกิโลเมตรนะครับ ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตร ต่อมาบ่งบอกมาตรฐานไอเสียนะครับ แล้วก็บ่งบอกมาตรฐานระบบความปลอดภัย ต่อมาบ่งบอกข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ และก็โรงงานผลิต นะครับ ต่อมาก็จะบ่งบอกถึงอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ ในที่นี้ก็บ่งบอกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ มาพอคร่าวๆ QR code นี่ก็สามารถใช้สแกนหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ย โรงงานนำเข้าเป็น Isuzu Motor นะครับ กระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับแบบ Integrate Wiper Blade พร้อมกับ Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ blade type นะครับ สะอาดหมดจดไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ ปรับจังหวะและปรับตั้งเวลาได้ กระโปรงหน้านะครับมีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของหลักแอโรไดนามิกทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ต่อมานะครับชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็น Isuzu Vision Bi LED นะครับปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ มาพร้อมกับไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับ เทคโนโลยีการส่องสว่างเป็นแบบ rain projector นะครับลำแสงสีขาวนะครับผสานการทำงานของ Multi Functional Daylight นะครับแบบ Built-in นะครับทำหน้าที่เป็นไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวัน แล้วก็ไฟหรี่ในเวลากลางคืนนะครับ เพิ่มความหรูหรา และก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ยามกลางคืนด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ เหมือนกับไฟหน้าเลย นะครับ ตัวครอบไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกก็จะเป็นวัสดุสีเทานะครับ แบบนี้เลยนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็เราสามารถนำตัวของ X Series มาได้เลยนะครับ สเกิร์ตของ X Series ใส่ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาใด ๆนะครับ ต่อมานะครับกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สี two-tone เทานะครับ เทาตัดโครเมียมนะครับเนี่ยให้ความหรูหราพร้อมกับโลโก้ isuzu สีโครเมียม ให้ความหรูหรามา แบบที่ว่า แวววาวเลยแหละนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เนี่ยครับ Kevlar ที่บริเวณตะแกรงหน้านะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตลงตัวนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ในยุค Generation ที่ 2 นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ที่พี่โนบิตะถ่ายให้ดูกันนะครับ ต่อมานะครับโลโก้ Hi-Lander นะครับให้ความหรูหราแวววาวนะครับสีโครเมียมเนาะ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับแล้วก็มีการออกแบบจุดยึดปีกนกใหม่ให้สูงขึ้นนะครับเพิ่มความมั่นใจในการบังคับทิศทางรถนะครับได้ง่ายดายแล้วก็ให้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง 6.1 เมตรนะครับ แพลตฟอร์มหรือแชสซีนะครับก็จะเป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังแชสซีเครื่องยนต์และช่วงล่างให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับโดยเครื่องยนต์นั้นจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อให้สัมพันธ์กันนะครับเพิ่มความ มั่นใจนะครับในการควบคุมรถแล้วก็ทรงตัวในทุกสภาวะ ยางนะครับยางและล้อแม็กนะครับยางรุ่นนี้ให้มาเบอร์ยาง 265/60 18 นะครับล้ออลลอยก็จะเป็น Robust Radius นะครับสีเงินขนาด 18 นิ้วนะครับนะ หรูหราไม่แพ้เกรดอื่นเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรกนะครับดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่ล้อหน้านะครับ บันไดข้างนะครับสีเงินนะครับเป็นแบบชิ้นเดียวออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายนะครับไม่ลื่นไถลนั่นเอง กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมกับมีไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับเห็นชัดเจนแล้วก็ปรับองศามุมมองแล้วก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมให้ความหรูหรานะครับจับกระชับมือนะครับนี่ แล้วก็มาพร้อมกับ B Pillar นะครับเสาตกแต่ง นะครับเสาตกแต่งด้วยสติกเกอร์ดำนะครับให้ความหรูหรามากขึ้นนะครับถ้าเป็นรถสีดำแบบนี้นะครับ ระบบการสะเทือนหลังนะครับก็จะเป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับแหนบเหนือเพลานะครับเนี่ย สำหรับรุ่น Highlander นะครับ ตัวแพลตฟอร์มหรือแชสซีนะครับทำจาก วัสดุเหล็กกล้าพิเศษนะครับทนทานกว่าเหล็กธรรมดานะครับ WSSP แหนบหลังแบบ Long Span นะครับรองรับแรงบรรทุกหนักและก็แรงฉุดลากได้สูงนะครับเนี่ย ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับยางอะไหล่ให้มาเบอร์เดียวกันครับ18 นิ้วเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ ชุดไฟเบรกนะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ ที่ให้ความสว่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นวัสดุสีโครเมียมนะครับให้ความหรูหราพร้อมกับมี built-in กล้องมองหลังนะครับ เพิ่มความมั่นใจขณะถอยจอดว่าเอ๊ะเรามีหมามีแมวมีกระถางต้นไม้อะไรขวางทางไหมนะครับเพิ่มความมั่นใจในการถอยจอดได้ง่ายดายนะครับมือจับก็ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับเนี่ยเปิดปิดได้เบาแรงขึ้นนะครับ กันชนท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ Integrate Bumper นะครับขึ้นรูปมาเลยนะครับช่วยรีดลมออกไปให้ ออกจากตัวรถนะครับทำให้ไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอักษรต่างๆนะครับโลโก้อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับถ้าเป็นเกรด Z เขาก็จะพิมพ์ว่า Z ถ้า LDA เขาจะไม่พิมพ์ไว้นะครับ โลโก้ DDI นะครับบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ Blue Power Generation ที่ 2 นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max นะครับสีโครเมียมให้ความหรูหราแวววาวนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ Dual Sonic LED แบบ Clear Lens นะครับเพราะมีการตกแต่งสีเทาดำตรงนี้นะครับให้ความหรูหรามากขึ้นนะครับมาพร้อมกับชุด ไฟหรี่นะครับตรงนี้แล้วก็ไฟเบรกนะครับตรงนี้ถ้าเราเหยียบนะครับเหยียบเบรกไฟตัวนี้จะติดอย่างเดียวถ้าเราเปิดไฟใหญ่แล้วก็จะติดคู่กันแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับถ้า Isuzu D-Max ที่จำหน่ายในโซนตะวันออกกลางนะครับจะให้ไฟตัดหมอกหลังมาให้นะครับหรือโซนที่เป็นเมืองหนาวๆครับ มิติกระบะนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับเนี่ย ลดโอกาสเกิดสนิมนะครับทำจากเหล็กกล้าชนิดทนทานพิเศษนะครับ Ultra High Tensile ทั้งตัว ห้องโดยสารนะครับ หัวเก๋งนะครับ ทนทานมากๆนะครับ ต่อมานะครับ วัสดุบุนุ่ม soft touch นะครับ ที่บริเวณแผงข้างประตูนะครับ ให้ความหรูหรานะครับเนี่ยเดินด้วยตะเข็บสีเทานะครับเนี่ยเพิ่มความหรูหรามาในคราวเดียวกันนะครับ พร้อมกับคิ้วดาบนะครับ สีกันเมทัลลิกทั้ง4ประตูนะครับ ให้ความหรูหราพร้อมมือเปิดประตูสีเงินนะครับ กรอบสวิตช์หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็น สีดำเงานะครับ ให้ความหรูหรามาพร้อมกับที่วางแขนนะครับ soft touch ทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ ใช้งานได้จริง และตรงนี้ก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตร หยิบจับสะดวกนะครับลำโพงรุ่นนี้ให้มา 8 ตัวนะครับ รวมลำโพงเสียงแหลมนะครับ roof speaker ติดตั้งบนเพดานมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกกันเด็กนะครับ ถ้า เป็นตำแหน่ง child lock นะครับเนี่ยเด็กก็จะไม่สามารถเปิดประตูรถได้นะครับ เพิ่มความอุ่นใจนั่นเองนะครับ ถ้ากลับสู่สภาวะปกติเมื่อเราปลดล็อกประตูแล้วก็สามารถดันขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย เบาะนั่งด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะนั่งสังเคราะห์นะครับเนี่ย เป็นแบบลายคลื่นอย่างนี้เลยนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทาเพิ่มความหรูหรามากขึ้น นะครับ มาพร้อมกับการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังใหม่นะครับ ก็ออกแบบให้เพิ่มความอุ่นใจตลอดการเดินทางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ISOFIX นะครับ จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยแก่ตัวเด็ก นอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับที่วางแขนพร้อมกับที่วางขวดน้ำมาให้นะครับพรมรองพื้นนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ แล้วก็มีแผ่นยางรองพื้นมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น scuff plate นะครับสำหรับกันริ้วรอยนะครับ เวลาขึ้นรถ มือจับนะครับ ช่วยในการขึ้นรถให้มาถึง 7 ตำแหน่งนะครับ ที่ประตูที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับ เหมาะกับทุกสรีระจริงๆนะครับเนี่ยพี่โนบิตะตัวสูงนะครับ ก็สามารถจับขึ้นรถได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตะขอสำหรับแขวนไม้แขวนผ้ามาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ หรือ roof speaker นั่นเองนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงและเต็มอิ่มตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับ ไฟในเก๋งนะครับ มาพร้อมกับระบบหน่วงเวลานะครับ ถ้าเราเปิดประตูทุกบานไว้นะครับ ไฟก็จะติดนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานก็ให้ off นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่อง USB นะครับ ที่บริเวณหลังคอนโซลกลางนะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เนี่ย เวลาเราเดินทางไปไกลๆนะครับ ไปต่างจังหวัด แล้วก็มาพร้อมกับช่องเก็บของเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เนี่ยตอนนี้แอร์ออกมาอยู่นะครับ เย็นๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดการทำงานนะครับ ถ้าดันลงก็จะปิดไว้นะครับ ลมก็จะออกแค่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบนะครับ กรอบตกแต่งสีเงินนะครับ และตรงนี้นะครับก็มาพร้อมกับกระเป๋าโดราเอมอนนะครับ และโดรามี่อย่างละข้างสำหรับใช้เก็บเอกสารได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ที่สำหรับพับเบาะนะครับ ดึงอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็เขี่ยวไว้ที่หัวหมอนได้เลยนะครับนี่ บริเวณนี้นะครับก็บุนุ่ม soft touch มาให้นะครับเนี่ยให้ความหรูหรามากขึ้น กรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นสีดำเงา piano black นะครับ เพิ่มความหรูหรา กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็สามารถเลื่อนลงได้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นได้พร้อมกับระบบป้องกันการหนีบนะครับ Window Jam Protection ป้องกันไม่ให้เด็กเล่นนะครับ เวลานำเด็กไปด้วยนะครับเนี่ย เด็กมักชอบทำอะไรแบบรู้เท่าไม่ถึงการเราต้องระวังหน่อยนะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับเนี่ย ลดการสะสมความร้อนนะครับ เมื่อเราจอดรถตากแดดนะครับ ไม่อมความร้อน แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับโอบกระชับเหมาะกับทุกสัดส่วนนะครับ เนี่ยมีพร้อม ปีกด้วยเนี่ยนะครับทำให้เรา นุ่มสบายนะครับ เวลานั่งนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติปรับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ เบาะนั่งนะครับฝั่งผู้ขับขี่ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับเนี่ย นะครับ ว่าเราจะเอาสูงต่ำแค่ไหนแล้วก็ปรับเอนได้ มาตรวัดนะครับก็เป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับเนี่ยพร้อมหน้าจอ MID นะครับ จอแสดงผลการขับขี่ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ ก็บ่งบอก ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเปิดประตูบานไหนทิ้งไว้นะครับ อุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ ความเร็วของรถ เวลานะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ หน้าปัดวัดรอบและไฟเตือนต่างๆนะครับ อันนี้หน้าปัดวัดความเร็วนะครับ ช่องแอร์ด้านหน้าก็ออกแบบให้มี ที่วางขวดน้ำตรงนี้มาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นสดชื่นตลอดการเดินทางนะครับเนี่ยน้ำเย็นได้นะครับ ล่างสุดก็จะเป็น สวิตช์ ESC นะครับสำหรับ เปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ก็ถ้าเราปิดนะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับ ช่วงที่ฝนตก จะทำให้รถรีดกำลังออกมาได้เยอะนะครับทำให้รถเนี่ย สวิตช์ ESC นะครับต่อนะครับ ก็จะทำให้รถสูญเสียการควบคุมนะครับ เมื่อเวลาฝนตกหรือถนนลื่นนะครับ อันจะทำให้รถส่ายไปส่ายมานะครับ อันจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ แต่ถ้าเราเปิดการทำงานนะครับ มันก็จะทำให้รถควบคุมได้ง่ายนะครับ อยู่ในโค้งนะครับ เข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ 0ระดับปกติ 1 2 3 บรรทุกหนักนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บกุญแจ ใช้เก็บเงินค่าทางด่วนก็ได้นะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับ มาพร้อมกับระบบป้องกันและตรวจสอบ รหัสกุญแจนะครับ ระบบป้องกันนี้ก็คือระบบป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจปลอมนั่นเองนะครับ เพิ่มความปลอดภัย แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะครับ ที่ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็มีที่วางขวดน้ำมาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นสดชื่นตลอดการเดินทางนะครับ ล่างสุดนะครับก็จะเป็น คลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็รองรับได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 นะครับ ก็อย่าลืมสอบถามศูนย์บริการ isuzu ได้ทั่วประเทศ เพื่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่ม soft touch นะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทานะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของตรงนี้นะครับ แบบมีฝาปิดใช้เก็บสมุดบัญชีธนาคารนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ใบขับขี่ก็ได้ครับ เวลาตำรวจตรวจนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทา พร้อมกับสวิตช์มัลติฟังก์ชันนะครับ ก็สามารถเพิ่มลดเสียงนะครับ เลือกโหมด AM FM ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ สวิตช์รับสายโทรศัพท์ปฏิเสธสายนะครับ โดยทำงานร่วมกับระบบแฮนด์ฟรีผ่านบลูทูธนะครับ เวลามีคนโทรเข้ามานะครับ เราก็สามารถคุยนะครับ แล้วก็คุยจบก็วางสายได้ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ ระบบ เซตค่าความเร็วอัตโนมัตินะครับ เวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับ สมมุติว่าพี่โนบิตะจะไปชลบุรีนะครับ พี่โนบิตะจะเซตไว้ที่ 80 นะครับ ได้ที่เราก็กดตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกก็ให้กด cancel หรือแตะเบรกก็ได้ครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ กรอบตรงนี้นะครับก็จะตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ ก็เราต้องโหลดแอปไว้ก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ระบบปรับอากาศรุ่นนี้ก็เป็นแบบ Single Zone นะครับ ปรับทิศทางลมได้ 3 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกใส่ตัว 2 ระดับลงพื้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ เมื่อเราเปิดทิ้งไว้เกิน 10 นาทีนะครับ ระบบไล่ฝ้าก็จะตัดการทำงาน ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับความเร็วพัดลมนะครับ แล้วก็สวิตช์ AC สำหรับเปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ให้ ความเย็นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับ ความเย็นนะครับ ว่าเราจะเอาเย็นจัดเย็นน้อยนะครับ อันนี้พี่โนบิตะถ่ายทำในรถก็เลยเปิดสุดเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับเนี่ยรับลมภายนอกเข้ามาแล้วก็อากาศหมุนเวียนนะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามานะครับ ก็แต่หมดห่วงครับ มีเทคโนโลยีกรองฝุ่นนะครับ High Efficiency Filter ที่สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ไมครอนได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเขายังมาพร้อมกับช่อง DC 12 โวลต์ Socket นะครับสำหรับใช้เสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง USB นะครับสำหรับใช้เสียบต่อ iPod iPhone นะครับ เสียบชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่องสำรอง 3.5 นะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ Overdrive 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบรรทุกหนักและแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ ออกตัวดีเร่งแซงทันใจนะครับ ตอบรับทุกรอบความเร็วนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยวงแหวน Reverse Ring นะครับเนี่ยทำให้ ป้องกันไม่ให้เราเข้าเกียร์ถอยหลังที่ไม่ถูกต้องนะครับ และทีนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยจากกล้องนะครับ เพื่อให้เราตรวจสอบว่ามีหมา มีแมว มีสิ่งกีดขวางอื่นใดนะครับ มาขวางนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเส้นกะระยะนะครับ เลนไกด์ ที่เก็บของด้านหน้านะครับ ก็ออกแบบให้มีฝาปิดนะครับเนี่ยใช้เก็บใบแจ้งหนี้สมุดรับประกันนะครับ รับประกันพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรของเราอ่ะอยากเก็บก็เก็บได้หมดแหละครับ แล้วก็มาพร้อมกับ กล่องเก็บของด้านล่างแบบ multi storage นะครับสำหรับใช้เก็บคู่มือสมุดรับประกันได้นะครับ เนี่ยเวลานำรถเข้าเช็คระยะก็หยิบจับได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับสำหรับใช้วางขวดน้ำหยิบจับสะดวกนะครับ ใช้งานได้คอนโซลกลางก็ออกแบบให้มี ฝาปิดแล้วก็บุนุ่ม soft touch สำหรับวางแขนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของใช้เก็บของเล็กๆน้อยๆของจิปาถะได้ นะครับ ไฟอ่านแผนที่นะครับ ก็ให้มา2ตำแหน่งนะครับ ใช้ เวลาเราไปต่างจังหวัดได้นะครับ อ่านแผนที่ได้เนาะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ยูรีเทนไม่มีนะครับ รุ่นนี้ มีแต่พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นเกรด Z ถ้า LDA ก็จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทนเนาะพวงมาลัยหุ้มหนังนี้ก็สามารถออกแบบให้จับกระชับนะครับ บังคับทิศทางได้ง่าย มาพร้อมกับสวิตช์ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ เพิ่มลดนะครับ เลือกโหมด AM FM นะครับ รับสายสั่งการด้วยเสียงแล้วก็วางสาย ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ Cruise Control นะครับ เวลาเราไปต่างจังหวัด เราจะเซตความเร็วไว้ที่เท่าไหร่ครับ 80 อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เลือกความเร็วนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ พอได้ที่แล้วก็กดตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ ก็ให้กด cancel นะครับ หรือแตะเบรกก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วสีเงินตรงนี้ให้ความหรูหรานะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EBD นะครับ ระบบเสริมและเพิ่มแรงเบรก BA นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน ESS นะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุดแบบ SRS เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้นะครับ แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติครับ ESC นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับ เนี่ยคือระบบความปลอดภัยที่เขายังมีมาให้อยู่นะครับ ถ้าเป็นเกรดเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกรด Z เกียร์อัตโนมัติก็จะมีระบบ Idling Stop Start เข้ามาให้นะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ล็อกอย่างนี้ครับ แล้วก็ปลดล็อกอย่างนี้ครับ แค่นั้นเองนะครับตัวกุญแจนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็สนใจเข้ามาดูรถกับพี่โนบิตะที่ช่องพี่ได้นะครับ พี่โนบิตะเองถ้าข้อมูลไหนพูดไม่ตรงยังไงนะครับ ก็ขอน้อมรับแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษแล้ว เนื่องจากว่าจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูช่วยกันนะครับ ให้ยอดวิวถึงล้าน ดันยอดวิวดันยอด Subscribe ช่วยกันนะครับ พี่โนบิตะอยากได้เงินใช้ช่วงปีใหม่อ่ะเรามาช่วยกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวนะครับ ตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้ามีรีวิวรุ่นไหนนะครับ ก็จะมารีวิวให้นะครับ สนใจรีวิวก็โทรมาได้ครับ 0934107458 ครับ เบอร์พี่โนบิตะเบอร์เดียวนี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวไปกินราเมงร้อนๆก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย